มาจากไหนไอเซียนจังหวะนี้ ปลาใหญ่กินเบ็ดเอ้าเพิ่นว่า โลบุรุษละ เอาขะเยอะขะเยอะ
โอ้ย
ออกซะป่ะ ยังยี่ ยัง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 อยู่อยู่มามามา เฮ้ย มันยิบตกน้ำบ่วะ
เอ้ย
เฮ้ยเตรียมเตรียมเตรียมสวดเฮ้ยสวิงสวิง ขึ้นมาขึ้นมาบ่
เอาเอามันลอยหน้าน้ำก่อนนะ โอ้ยเป้า
เออใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ขึ้นมาแล้วบ่ ขึ้นมาแล้วบ่จังหวะนี้ เอามันลอยขึ้นมาเองป่ะ เห็นเห็นเห็นปอมซื้อละ เห็น
ไซโลไซ
เขาพูดที่เขาพูดที่เซียนแจมันที่
ไซโลไซโล
จริงจัง
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
โอ้โอ้ มันจังหวะนี้วู้ปองขึ้นแล้วปองขึ้นแล้ว ปองขึ้นแล้ว โอ้สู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 ้ยังไม่เห็นตัวนะจะบุ้งเป็นปลายัง เออ ไปกินแล้ว
เออ ไปกินหญ้าเลย
โอ้
ใส่เงาที่หน้าน้ำนะ
ยังโอ้ยังแหงยังไหลยังไหลบ่เฝ้าบ่เฝ้าบ่เฝ้า เปลี่ยนมุมกัน โอ้โอ้ออกวังหมดแล้วออกวังหมดแล้ว
กันเลยมาเพื่อที่จะเอา จะเอา
บ่คือบ่คือแดงบ่คือบ่คือของตัว ของ
หาวิธีเอาอยู่ห้าเด็ก
โอ้ไปพุ่นเลย ยังเห็นโตซ้ำเนาะ
เปล่า
ยังเห็นโต
เย็น
โอ้โหขึ้นละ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 
คอคิว
โอ้แหงมันหลายใช่ปะ
น้ำหมดแห้งใช่ปะ ไอ้ผมจะเว้นได้อยู่
กดอยู่สองนาทีแล้วเนี่ยเอา
จึง
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วประหลาด เขียวๆอะ เซียนลงไปที่แม่ ลงไปที่แม่เออลงไปพุ่น
วันนี้ก็ได้
อืม
อยู่นี่แหละ หมดแล้วบ่
ขึ้นขึ้นเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาหงายท้องวาบเลย ยังอยู่อ่ะ อ๋อโถ อ๋อมาแล้วมาแล้วไซโล มาแล้วมาแล้ว ปะเพียนโอ้ปล่อยก่อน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  ยังยังยัง ยังยังมีแหงอยู่ โอ้ปล่อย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 
มันหมดแห้งหมดแห้ง
เออเอาเข้าทุ่นพุ่นมานี่
พยายามยกขึ้น
เออ
ยกขึ้นปล่อยอัน
นี่ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเบิดแล้วหงายท้องข้างล่างมึงหือ
ก่อนก่อนบ้า ก็บุรุษเนาะ
โอ้ย โอ้ย เข้ามาเข้ามา
เอาสิเนาะ
เรียบร้อยอู้สองโล น่าจะได้
เฮ้ย
น่าจะได้ไซส์สองโล ปลาตะเพียน
ทับเลย แหมตัวเดียว พอแรง โอ้
โอ้บ่ให้เบิ่งจังหวะนี้นะ <laughs> ติดเหลือง
เอาเดี๋ยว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 
<laughs> ติดเหลือง
กดไปแล้ว